ดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพาเพลินพาพี่พาน้องมาเฮ็ดตำบักหุ่งนำกันอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยครกก็ลืมเอาสากก็ลืมเอาพี่น้องแก้ปัญหาจั่งใดจ้าจับกวดมาได้แล้วพี่น้องกวดโซดาอย่างดีบ่แล้วมาตำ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 พอตำบักพริกแล้วแล้วโอ้ยโหยเป็นนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บน้อยอายุมับมิว่าซะดอกมาบัดนี้เติมด้วยน้ำตาลใส่หลายบ่ได้ซุมนี้บ่มักกินหวานพี่น้องใส่น้อยๆว่าซะดอกมาบัดนี้หั่นมะเขือเขือนำกันพี่น้องอุ้ยมึงแน่สะอ่อนเป็นตาแซ่บเบิ่งในมีดอีโต้พี่น้องเขาสั่งมาจากเกาหลีบ่ติได้ใหญ่ๆคนละเป็นตาย้านพุ่นพี่น้องเขายามมันเฮ็ดมือข่อยพี่น้องคมๆเด้พุ่นน่ะทั้งเฮ็ดทั้งย้านทั้งเสียวพี่น้องเอ้ากะย่ามันดอกค่อยๆเฮ็ดไปพุ่นน่ะอย่าเฮ็ดแฮงอย่าเฮ็ดไวว่ะมันสิบาดมือว่ะพอหั่นจุ่มนั้นลงหั่นมักนาวเด้อพี่น้องจะลงจะสามสีว่าซะดีนะเตรียมของมาครบอยู่ว่าซะดอกลืมแต่ครกอย่างเดียวว่าซะดอกเอาบีบ บีบบักนาวจวดจวดลงเรียบร้อยปึ๊บใส่ปลาแดกจักหน่อยคั้นพี่น้อง คั้นไปคั้นมาคั้นมาคั้นไปเป็นตากินเป็นตากินพี่น้องเอ้ยทำอีคิดว่ามันสิบ่เป็นตากินพี่น้องมันนี้มันก็เป็นตากินอยู่เด้ล่ะเนาะนำลงไปเอาข้าวปุ้นลงไปโป๊ะหนึ่งพอเอาข้าวปุ้นลงไปพี่น้องเอ้ยซาวไปซาวมาคนไปคนมาคั้นไปคั้นมาคนละว่าคั้นส้มผักพี่น้องบ่แม่นนะคั้นข้าวปุ้นเอาซิมซิมบ่ซิมน้องมากินโลดว่าซั่นเอ้ยเออกินก็กินว่าซั่นก็วางให้เลยแหละวางไปปึ๊บบัดนี้เอาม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 าขอเติมน้ำผึ้งดีกว่าว่าซั่นน้ำผึ้งส่งจางว่าซั่นดอกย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 กไปยกมาหมดเด้พี่น้องน้ำผึ้งข่อยเอ้ยเอามันก็เติมแน่ว่าซั่นดอกเออได้มามามาเดี๋ยวเติมว่าซั่นดอกพี่น้องจากนั้นแล้วก็มาเติมน้ำผึ้งใส่ของเจ้าของแก้วหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งเราโอ้กินเปรี้ยวๆไปเลยพี่น้องหาโซดากระเบิดอีหยังกระเบิดกินเปรี้ยวไปเลยจุ่มคอแข็งคือบ่ข่อยนี่ตอนไปไปดีๆพี่น้องเอ้ยตอนเมื่อรถก็ตกหลุมตกบ่อไปเด้พี่น้องหัวควันกันหัวตึกหัวเติ้นเด้พี่น้องม่วนว่าซะอยู่นำกันไปนี่ละบรรยากาศเนาะพี่น้องเอ้ยตามท้องไร่ท้องนาม่วนอีหลีเด้พี่น้องเสียงก็เงียบดีพี่น้องเอ้ยเถียงนาเพิ่นตอนไปเทื่อแรกตกใจมืดอื้อคือต้นมะขามผ้ามืดเนาะพี่น้องโอ้ยผมเป็นตาย้านแต่มันกินไปกินมาได้โบกสองโบกเศร้าย้านเด้พี่น้องโอ้ยกินแล้วก็พลอยกันบ่นะพลอยกันแน่พังวิทยุไปแน่หัวควันกันเด้พี่น้องไม่ใช่นี่ตัวข่อยแล้วเพิ่นน่ะกูตั้งเครื่องเสียงไว้ว่ะกูสิร้องเพลงไปแน่ให้ไปแน่พุ่นนะคะลูกกูติดทหารบังเอิญลูกเราบ่ได้ติดทหารพี่น้องเพิ่นก็มาตัวข่อยไปฮอดไปพอแต่วิทยุโอ้แม่ใหญ่อันนี้ตัวทีมงานน่ะเด้อเขาว่าอุตส่าห์เดิ้นร่นมาว่าซั่นโอ้ยบ่ซั่นก็กินอยู่เฮือนใหญ่พู้นแล้วเขาว่าเอามาทุ่งนากับบรรยากาศดีคือกันนะวะโอ้ยจำสิพลอยกันบ่มีคนได้ยินดอกบ่เอาแล้วเลข11กับเลข12ตีตำกันแล้วพี่น้องโอ้ยม่วนกุบม่วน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 ว่าซั่นดอกเออข้อยก็บ่เคยม่วนปานนี้จักเทื่อดอกพุ่นว่ามายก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 แซ่บบ่แซ่บบ่พุ่นน่ะโอ้ยคักอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องเฮฮาปาร์ตี้ม่วนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยยามเช้ายามแลงแบบนี้แหละชีวิตคนเฮามันจึงบ่โศกบ่เศร้ามันจึงบ่เฒ่าบ่แก่ต้องมียิ้มมีหัวนำเด้พี่น้องนี่ เติมเข้าไป เติมเข้าไปพี่น้อง ยกเลยบัดนี้พี่น้อง ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หนึ่งบ่มักกินเหล้ากินเบียร์ ผู้หนึ่งมักกินล่ะพี่น้อง ธรรมดาล่ะพี่น้อง มักแบบใดก็กินแบบนั้นล่ะพี่น้อง โอ้ย ม่วนพี่น้องเอ้ย ยามอยู่นำหมู่นำคู่ แต่แม่นมันม่วนอีหลี บ่มีดอกเด้อผู้เสพผู้ชายนั่นนะพี่น้องเอ้ย กินกันเฮฮาปาร์ตี้ มีแต่แม่ญิงนี่ล่ะบ่ค่อยฮะ บ่ต้องย้านดอกว่าสิมีผู้บงผู้บ่าวนั่นนั่นนี่นี่มากินนำ บ่มีทางค่ะ ซุมนี่ มีแต่กลุ่มแม่บ้านล้วนๆ พี่น้อง แม่ใหญ่นี่ก็งงเด้บัดนี้ ผู้บ่ได้กินกูก็ได้เปิดพุ้นน่ะ โซดานี่เนาะ ก็เซิ้นว่ากูสิได้กิน เอ้ย แม่ใหญ่ เปิดให้หมู่ข้อยแหน่ หมู่ข้อยกินบ่ได้พุ้น ผู้ชายเขากินวงพุ้น ผัวเพิ่นก็มีนะ กลุ่มเพิ่นก็ต่างหาก นี่กลุ่มแม่บ้านคือหมู่ข้อยทั้งเทิงแล้วบัดนี้ พลอยกันบ่เซาเด้บัดนี้ พลอยกันเก้าลิ้นกันพุ้นน่ะ โอ้ย ม่วนกุ๊บบัดนี้ จะไม่เอียง เว้ากันซื่อๆ ก็ม่วนพุ้นน่ะ เอา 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 ว่ามันอยากลุกเต้นให้เสียดายแต่บ่มีเครื่องเสียงว่าซั่นน่ะ โอ้ย ยก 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 ว่าซั่น ว้าย พุ้น ไผบ่ม่วนก็ม่วนผู้เดียวเด้อพี่น้อง กับอีนายสองคนม่วนพุ้นน่ะ ม่วนลื่นบ้านลื่นเมือง หมู่เขาเจ้าจนงง ก็นั่งเบิ่งพอวออยู่ เอ้า ซุมนี่หัวอีหยังกัน คือว่าหัวคักหัวแหน่แท้ว่าซั่นดอก โพดโพแล้วเพิ่นว่า พุ้น สองคนบ่ค่อย โพด แม่นอีหยังเนาะ เลข 11 กับเลข 12 หัวขวัญกันว่าซั่นน่ะ ภาษาเว้าซื่อๆ ก็หัวพี่น้อง ก็เซิ้นสิมีอันตลกกว่านี้เนาะพี่น้อง เออ แม่ใหญ่หนึ่งจนนั่งค้ำค้างงงปานนี้ ถ้าเบิ่งเด้อว่าลาวนั่งไปนั่งมาพี่น้อง ลาวสินอนพังเด้ เออ ลาวสินอนพังบ่ค่อยเด้ ลาวสินอนพังบ่ค่อยพลอยกันเด้บัดนี้พี่น้อง ปกติลาวก็เป็นแนวนั้นอยู่แล้วเนาะแม่ใหญ่นี่ <laughs> หัวแล้วบัดนี้ เออ ม่วนเนาะเฮาเนาะ ว่า โอ้ ม่วนคักม่วนแน่เนาะ สองคนเฮานี่เนาะ คนอื่นเขาคือสิบ่ม่วนนำเฮาดอกว่าซั่น โพดโพตื่นป๊อด ตื่นมาจึงได้มาพากย์เสียงให้พี่ให้น้องเบิ่ง คนเลยมาอยากหัวเจ้าของนะพี่น้อง แนมเบิ่งฮะ ขอโทษขออภัยนำเด้อ กล้องนี่ส่งสั่นแงกๆๆๆ แน่สิพี่น้องเอ้ย คนถ่ายก็จะกินบักม่วงพี่น้อง มันเลยสั่น อดสาเบิ่งไปเด้อพี่น้อง โอ้ย กล้องสั่นหายกว่าอีหยัง หายกว่าหนังละครเรื่องลายว่าซั่นพี่น้อง ลายเสือลายจระเข้ ว่าแต่ก็ตลกดีเด้ล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พลอยกันพี่น้อง บ่มีผู้ใดพลอยก็ซ่างละสองคนพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ข้อยพลอยผู้เดียวพี่น้อง เห็นบ่ 4 5 6 7 8 พุ้นน่ะ ปานบอกเลขเขาพุ้นน่ะ ยกนิ้ว มีเท่านี้ยกขึ้นจนเบิดพี่น้อง นี่ล่ะคันดีกรีมันเข้าเส้นเลือดมันจะเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นิสัยข้อย เออ คนอื่นอาจจะเห็นว่า โอ้ อีนี่มันคือโพดแท้ มันมักกินเหล้า มักกินเบียร์ ที่จริงน่ะมันบ่แม่นพี่น้อง มันเข้าเส้นเลือดแล้วนั่นน่ะ มันซึมซับแล้วพี่น้อง คันบ่กินมื้อหนึ่งมันก็นอนบ่หลับพี่น้อง นี่ล่ะ กินแล้วพี่น้อง แนวเฮามัก เฮามักแบบใดเฮาก็กินแบบนั้น การแสดงออกเลยพี่น้อง กล้าแสดงออก นี่ล่ะคือสิ่งที่ดีว่าซะ ดีในโตเฮาเองนี่ล่ะพี่น้อง มักแบบใดเฮาก็เอาแบบนั้น เห็นบ่ ได้มาอยู่นำกัน โอ้ย ผอยกันม่วนพุ้นน่ะ เห็นบ่ หัวสักงักๆๆ ม่วนหัวเตินหัวเติน บ่มีอีหยังม่วนไปกว่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย การปลดปล่อยยามแลงพี่น้องเอ้ย ขายของมาเมิดมื้อแล้วพากันเมื่อย ชวนกันไปปลดปล่อยตามไฮ่ตามนาตามป่าพุ้น เวลาเว้ามันจะบ่มีคนได้ยินพี่น้องเอ้ย ถ้าให้กินอยู่นำบ้านเว้าแฮงก็บ่ได้ คนว่าได้ยอมเว้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตามไฮ่ตามนาเนาะพี่น้อง ฮ้องเว้ากันกากๆ ม่วนว่าซั่น โอ้ย คักแน่ ม่วนคักม่วนแน่พุ้นน่ะ พุ้นว่า อุ้ย ข้อยอยากเต้นพุ้นนางนี่ โอ้ย ข้อยอยากเต้นได้ ข้อยอยากเต้นได้